ร้านนี้คุณวดี request นะฮะว่าอยากจะกินมาก ขนมจีนยัยเป้ากระเด้าหม้อนะฮะ คุณวดีบอกอยากกินเหลือเกิน ต้องพานางมาตำ ที่เด็ดใช่ไหมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยร้านนี้ใ
ใช่
ตำเรา
ช่ฮะ
สีคือ
สีคือใช่ใจคือรักมา
โอ้ยสดมาก
ลุยครับ
นัวเลยเหรอ
ปลาร้าเนี่ยมันเน้นนัวเน้นเข้มข้นอ่ะแต่แบบไม่เค็มไม่เค็มเกินรสชาติดี
ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชนะฮะ เราจะไปลุยขนมจีนร้านเด็ดกัน มีหลายร้านที่อร่อย ตามไปดูครับมีร้านอะไรบ้าง
เพียบเลย
ลุย ตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณวดี
ขนมจีนครูยอดค่ะ
ครูยอดประโดกนะครับมา
เป็นร้านที่ฮอตฮิตมากของหมู่บ้านนี้ ขนมจีนอร่อยทุกร้านเลย
ใช่ครับแต่ร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่มากครับ มีที่จอดรถกว้างขวางนะฮะ ดูสิครับ แล้วก็โอ้โห มีห้องแอร์มีอะไรแบบ อลังการงานสร้างมากไปคุณวดีไปลุยดีกว่า
ขี่ม้าไป
โอเคเต็มที่ครับไปละไปชุดคุณวดีนะฮะกับป้าที่โต๊ะ
บ้านี่ไม่ได้บังเอิญนะ
อ๋อนี่ตั้งใจ
อันนี้คือตั้งใจ
อ๋อตั้งใจนะฮะโอเค
เราต้องให้เกียรติจังหวัดนะคะ
โอเคเกียรติจังหวัดนะครับ แล้วก็นี่ฮะเมนูของทางร้านนะฮะเมนูแนะนำคือปีกไก่ทอดนะครับ นี่ตามนี้เลยอร่อยมากมาย แล้วก็นี่ฮะขนมจีนน้ำยา4ชนิดนะฮะสั่งเป็นเซตมาเลยครับแบบนี้อีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ คือผัดหมี่โคราชครับเดี๋ยวเรามาลุยกัน
เต็มโต๊ะเช่นเคยนะคะในทุกมื้อ
ใช่ครับ ชุดใหญ่นี่ขนมจีนน้ำยา4อย่างนะครับ200 บาทเท่านั้นนะฮะมาเต็มๆเขาบอกว่าไฮไลท์ที่นี่คือแกงไก่นะครับ เรามาเริ่มก่อนเลยที่แกงไก่กัน
ราคาดีดี
น่ากินมาก โอ้โห
แล้วอยากให้ดูปริมาณขนมจีนที่เขาให้เรามานะคะในเซ็ต
นี่ฮะในเซตมาแบบนี้ครับ
บ้าบอ บ้าบอ
หนึ่งเข่งกลางนะฮะ
คุณบอกก่อนไหมน้ำยาอะไรบ้างคะนิด
อันนี้เป็นน้ำยาป่านะครับนี่อันนี้
สั้นๆ โอเค
น้ำยากะทินะฮะกะทิ แล้วก็อันนี้แกงไก่นะครับก็อันนี้หวานครับ
และ
หวานถั่วฮะ
โอเค
มา ขอเริ่มที่แกงไก่นะฮะไฮไลท์ของที่นี่เลย สาวเส้นนะครับ มาครับลุยฮะ
อือหือ อือหือ อือหือ
เทพมาก
เทพเหรอ
เทพเลย
เนี่ยวดีชอบ เลือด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 
แกงไก่แบบดีจริงๆอ่ะ
เลือดเลือดเลย
นี่นะฮะทั้งเลือดทั้งไก่เลยครับมาครับ
เลือดก้อนนี้เธอจะตักไปนะมันเหลือก้อนเดียวเนี่ย
ไม่ตักครับไม่ตักแค่ชิมเดียวลุยฮะ
เออ
มันดีมากเลยอ่ะ กลมกล่อมและหอมกะทิมาก สุดจริง
เลิศเลยค่ะ เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดแต่กลมกล่อมเข้มข้นมาก
กลมกล่อมนะ เออ ดีว่าดีจะได้กินแบบ
แบบไม่จี๊ดจ๊าดเนาะ
สบายสบาย
ตอนนี้น้ำยาป่า เป็นปลานะเป็นปลา
น้ำยาป่าอันนี้น่าจะเผ็ดขึ้นนะ
แต่เขาน่าทำรสชาติกลางมากกว่านะ
โอ้ดูพริกนะเม็ดนั้น
นี่
จะไม่กลางก็ตรงนี้แหละ
เวลากินนะฮะ ใส่หัวปลีลงไป
เออนี่คือเครื่องเขานะคะ มีเครื่องให้มากมายนะจ๊ะ
ใช่ใส่ผักที่เราอยากใส่ลงไปนะฮะเต็มที่เลยถิ่นเขา
จ้ะความอร่อยแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันมาฮะน้ำยาป่านะครับลุยครับ อืม
เผ็ดขึ้นป่ะน้ำยาป่ามต้องเผ็ดกว่าเดิม
ไม่เผ็ดแต่หอมมากเลยอ่ะ
มันเป็นเครื่องเทศไหม
หอมกระชายมาก กระชายหอมมากเลย
มันเป็นเครื่องที่อยู่ข้างในขนมจีนนั่นแหละพูดไม่ถูก
เฮ้ย รสชาติกินง่ายๆแต่แบบฟินมากลุยครับ
โอ้โหคำใหญ่โตขนาดนั้นนะคะคุณ
อืม ดู
เขาบอก signature คือไก่ทอดเดี๋ยวให้ดูความดูแบบกรอบและแห้งมาก
อืม
อยากให้คุณแบบว่าบิแล้วดูเนื้อข้างในว่าฉ่ำอยู่ไหมจ๊ะ
กรอบมาก บิดูเนื้อนะฮะ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก่อนที่คุณจะรับประทานเข้าไป
นี่เนื้อฮะแห้งแบบแห้งดีเลยครับผม
เอาหั่นเนื้อมาให้ดูหน่อยค่ะ ไม่อมน้ำมันดีมาก
ไม่อมไม่อมไม่อมมา
อันนี้ก็ต้องทอดไฟแบบแรงสูงเหรอ
ลุยครับ ไฟกลางครับ
ไฟกลางอ่ะโม่ซัวเปียวว่าดี
อืม
ดีปะ
เหมือนปีกไก่ทอดน้ำปลากรอบๆเลยอ่ะ มันหอมมาก
โหอย่างงี้ว่าต้องว่าดีต้องปลื้มแน่นอน
อือหือไม่มีเปิ้ลแน่นอนครับ
ชอบอะไรแบบนี้
อืม
อ่ะเรามาถึงโคราช
ผัดหมี่โคราชครับผม
มีโคราชอย่าขาดจ้ะ
อืม มะนาวลงฮะ
โรยไปจ้ะโอ้ยพอแล้ว
โรยพริกลงไปนะฮะ นี่ อื้อหือ มาโคราชต้องมีโคราชสิครับ
โอ้โหกินแต่ตรงพริกเลยนะคะเน้นๆไปนะจ๊ะ
เราเน้นๆนะฮะลุยครับ โอ้โห
ดีไหม
เข้มข้นมาก
หมี่โคราชมันอร่อยนะมันจะมีความหวานนิดนึงแต่มันอร่อย
ใช่บีบมะนาวใส่พริกไปก็แบบดีเลย
อ๋อแต่เธอใส่พริกขนาดนั้นก็ไม่หวานแล้วล่ะ
แล้วพอเวลาเขาผัดใหม่ๆมานะฮะมันเข้าเนื้อเข้าเส้นมากแล้วมันยังมีความอุ่นๆอยู่อ่ะมัน feel ดีมากเลยลุยครับ
โอ้โห
อืม
ดีงาม
ดีมาก ขนมจีนคุณยอดนะฮะต้องมาตำนะครับ ไปดูร้านต่อไปกันว่ามีร้านอะไรอีกขนมจีนที่นี่นะครับเด็ดเด็ดทุกร้านจริงๆไปลุยกันครับ
ร้านต้นมะละกอนะคะเป็นเขาบอกเป็นร้านดั้งเดิม
ใช่ครับแล้วอยู่ ใช่อยู่ที่ประโดกประโดกเหมือนกับเป็นตำบลน่ะเนาะใช่ไหมแถวนี้ก็จะแบบเน้นเน้นเน้นนี่เป็นหลักเลยอ่ะ
เขาบอกเป็นโซนที่มีร้านขายขนมจีนเยอะมากและอร่อยทุกร้าน
เน้นขนมจีน ใช่ครับ มาอันนี้หม้อปลาร้าครับหม้อปลาร้า
โอ้โหดูพริก
โอ้โหแล้วความนัวความหอมนี่ปลาร้าสุดๆครับ
ไม่กลิ่นคือดีมากน้ำลายไหลย้อยเลยอะ
กลิ่นคือใช่เลย จริงฮะอือหือ หม้อปลาร้านะครับ ขาดไม่ได้คือผักชีลาวต้องมานะฮะนี
โอ้โห่ใส่ไปฝูงหนึ่ง
อืมชอบมาก นี่ฮะนี่ฮะมา ลุยฮะ
น่าจะแซ่บซีดอะเพราะว่ากลิ่นคือแบบ
อืม เข้มข้นมาก
คือกลิ่นพริกกลิ่นปลาร้า หนัวเวอร์
น้ำยาเข้มข้นมาก
เข้มข้นเลยอะ
มากขนมจีนแล้วดีเลย อืม
พริกเน้นๆนะจ๊ะ
เด็ดดูคงสว่านมากนี่มีเม็ดพริกอยู่ด้วยครับเป็นตรงเนี้ยฮะมาฮะ
เธอกินผักเยอะไปไหมอะ
ลุยครับ อืม
ผักชีลาวตัวดีเลยหอมมากจริง
ใช่ไหม
น้ำยานี่แบบ
หอมปลาร้าจริงๆอ่ะ
น้ำยาป่าน้ำยาป่า
น้ำยาป่าคุณคนขึ้นมาให้ดูสักนิดนึงค่ะ
ครับผม มีหัวแซ่บเหมือนน้ำยาป่าร้านนี้ อ
นี
ื
่
ม
น้ำยาป่านะจ๊ะ
อืม น้ำยาป่านะฮะ มา
ป้าบอกว่ากินขนมจีนไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนเพราะว่าขนมจีนเนี่ยแป้งมันนิดนึงแล้วที่เหลือมันคือน้ำไง
ซัวมาก
เดี๋ยวมันไม่ว่าเหมือนชอบกินขนมจีนมาฮะ อือหือ ลุยครับ
ขนมจีนจริงๆก็เปรียบเสมือนสปาเกตตี้เมืองไทยนั่นเองเหมือนไหม
อืมอืม
รสเหรอ
รส รสจริง
เขาบอกว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าของเขาจะเผ็ดน้ำยาป่าเดี๋ยว
ใช่เน้นเผ็ดเน้นเผ็ดร้านนี้เน้นค่อนข้างเผ็ดเลยฮะดี มาร้านรสชาติกลางๆแต่ร้านนี้เน้นแซ่บลุยครับ
ร้านนี้เขารสชาติดั้งเดิม จะแซ่บหน่อย
อืม อืมหมูยอทอด
หมูยอย่างหรือเปล่าอันนี้
อืมหมูยอย่างหมูยอย่าง
หมูยอย่างนะคะ
อืม
กินกับอะไรดีคะคุณสับสนไปหมดอันนี้ดูว่าดีถ่ายไม่ถูกแล้วค่ะ
ทุกตัวเนี่ย
เออต้องกินอย่างนี้แหละ
หมูยอย่างอย่างนี้ฮะ
บ้าจริง
เข้ากันครับมาฮะ ลุยครับ อืม
หมูยอดีไหมเนื้อแน่น
โคตรดีอะแล้วมันย่างมันหอมมากเลยอ่ะ
หมูยออร่อยอร่อยหายากนะจ๊ะ
นี่ ตำเรา อือหือ
สีคือ
สีคือใช่ใจคือรักมา
โอ้ยสดมาก
อือหือลุยครับ อืม
นัวเลยเหรอ
ปลาร้าเนี่ยมันเน้นนัวเน้นเข้มข้นอ่ะแต่แบบไม่เค็มไม่เค็มเกินรสชาติดี อืม
น้ำลายไหลย้อยเลยเนี่ย
นัวจริง อืม
โอ้ยเธอกินพริกไปกี่เม็ดละ
ลุยฮะ
เอาดี
ร้านต้นมะละกอนะเด็ดไม่ธรรมดาจริงเป็นน้ำยาที่เข้มข้นมากสุดยอดจริงฮะมาตำได้ไปดูร้านต่อไปกัน
ๆใครชอบแซ่บ
อืมมาร้านนี้
ร้านนี้จ้ะ
ร้านนี้คุณวดี request นะฮะว่าอยากจะกินมาก ขนมจีนยัยเป้ากระเด้าหม้อนะฮะ คุณวดีบอกอยากกินเหลือเกิน ต้องพานางมาตำ ที่เด็ดใช่ไหมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยร้านนี้
ใช่
ใช่ฮะส่วนนี้คือน้ำยาไก่นะฮะ ดูนะครับ โอ้โห เต็มๆมาครบๆน่ากินมาก
อือหือเดือดมาก
อันนี้มันม้วนนี่คืออะไรอะฮะ
เครื่องในครับเครื่องใน
เครื่องใน โอเค มาเรามาลุยกันดีกว่าครับ โหน่ากินจริงๆชิ้นโตมาก
โหไก่ชิ้นโตเวอร์
นี่เครื่องในต้องตัดแบบนี้ด้วยนะฮะชิบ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  น่ากินมาก
บรรดาเครื่องเคียงนะคะ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย อร่อย
กระเด้าหม้อไหม
กระเด้าหม้อมาก สุดจริง
โอ้ยเธอใส่พริกเหรอ
ใส่พริกไปหน่อยฮะเพื่อความแซ่บของเรานะฮะ นี่ เวลากินนะครับ หัวปลีต้องมาด้วยนะฮะ หัวปลีชอบมากเพื่อความกรุบกรอบนะครับนี่
ใส่ไป ต้องใส่นี่นี่นี่
ใช่ถั่วงอกมา
ไม่ใช่ฉันหมายถึงนี่ผักกาดดอง
ผักกาดดองเข้าใจผักกาดดองเข้าใจอยู่
ผักกาดดองมันต้องมีอ่ะขนมกินขนมจีนอ่ะ
นี่ ของมันต้องมีนะฮะ ลงไปแบบนี้ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะฮะ
24 ชั่วโมงคือดี
เด็ดแน่นอน ถูก
คือดื้อมาก
ถูก
อยากกินฟินก็ลุยเลยเต็มที่ร้านนี้
เครื่องครบไหมคะคุณ
ครบมาครับ ลุยฮะ
อ่ะใจเย็นๆค่ะคุณ
ไก่ดีมาก อร่อยเลย
นุ่มๆเลยค่ะ
เนี่ย ลุยฮะ ฟินมาก
ร้านเขาอยู่ตลาดนะแต่ตอนนี้ตลาดปิดหมดแล้ว
ใช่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 ปิดเงียบๆหน่อยแต่ว่าเราก็ยังฟินต่อได้
ใครหิวดึกๆก็แวะมา
นี่ ก็แวะมานะฮะอันนี้ไส้ไก่พร้อมๆครับ
แซ่บซีดแน่นอน
ลุยฮะ แบบ เลือดนะฮะ ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่หนาอวบมากฮะมาฮะ
เอกเลย
เต็มปากเต็มคำมากครับลุยครับ
คือในหม้อของเขาอะค่ะจะมีทุกส่วนเลยเนาะเราอยากได้ส่วนไหนต้องแจ้งเขาเนาะบางทีเขาไม่ได้ตักขึ้นมาให้ทั้งหมดเพราะมันมีเยอะมาก
จริงครับลุยฮะ
อยากได้เลือดอยากได้เครื่องในตรงไหนบอกไปแล้วเขาจะตักขึ้นมาให้เรานะจ๊ะ
จริงๆน้ำยามีหลายอย่างมากนะอยากกินอะไรก็บอกเขาผสมนู่นนี่นั่นได้หมดทุกอย่างครับ
ใช่อันนี้คือของเราคือปลาร้าผสมกับแกงไก่
เด็ด ไก่
มาโคราชทั้งทีนะคะก็ต้องกินขนมจีนนะจ๊ะ
ใช่ฮะทุกร้านที่เราให้เลือกนะครับมาดูว่าชอบร้านไหนเลือกตำได้ มาโคราชต้องขนมจีนครับสุดยอดครับเฉียบ เด็ดทุกร้าน